สบายดีทุกคนตอนนี้คอยกะเลิกโรงเรียนตอนแรกแล้ว มาแต่โรงเรียนหาก็มาแล้วก็เห็นอีพอซื้ออันนี้มา นี่เต็มๆอยู่ พี่เล็กก็พอแต่หรือต่อ
ต่อบารมี
เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ทุกคนนี่ ชั้นแบบต่อเดียวเลย แล้วเขาเยอะนึ่งนี่นะเขาเยอะนึ่ง ยังมีแม้มันแบบมันหากระอ้อตะห่าง เป็นคือนอน คุณยิบก็ครับ มันง่ายกว่า
นึ่งข้าวโพด นึ่งข้าวโพดเนี่ย
มัน
นึ่งพอได้เท่าง่ายนะ
แ
ยำแม่อ่อน
ม่อ่อนมันยังตอดบ่ได้
ยำมันมุนเขา
นึ่งมันห่างนะ มันตัวใหญ่กว่าต่อแบบตามพื้นหน้าเราคือเห็น
เต้นอันนั้น
แต่อันนี้ต่อมันก็เลยตัวใหญ่กว่าแต่ นึ่งเรียบร้อย นึ่งเสือโหด คันเราไปซื้อตัวนึ่งมันแพงนะพอเนาะ
โลนึง150,000มันก็ขาย
นุ่งชุกละเอามามุกบ่ เอ็ดเจอนะเนาะ
มาเท่าแล้วก็มก ใช้เครื่องปรุง
มุกแบบ ใส่เครื่องปรุงให้มันแบบแซ่บๆกินแบบตัวดิบๆมันก็แซ่บ ตัวคือแตนแต่มันง่ายกว่าแตนมันเป็นต่อ กินดิบก็ได้ หวานๆ พอนึ่ง เสือโหดนึ่งแบบเป็นห้างแบบนั้นมันจะบีหมุน คันเฮานึ่งแบบ เฮาอ้อแล้วมันหมุน อ้อตะหัง ยังมันก็หลาย
ค่อยว่าพี่บ้าเขาไม่ไหลเลยเพราะ2 ล้านล้านหกนะ เท่าห้าแผ่นแผ่นที่40ที่แผ่น800,000เท่าแผ่น800,000 800,000เลย
กินดิบมันยังแซ่บ
3 ล้าน
แต่กินหลายกับ
300,000เอาล้านหก
คันข้อกินหลายมันไปแบบ
2 ล้านเอสโล ตัวบ้าอะไร
แต่มันก็อร่อย ซื้อมา
ก็มัน2 ล้านเลยเนาะเรา ไหลไม่เลย
60,000ได้ห่างซะเนี่ย60,000พอซื้อมาแต่เนื้อพูดซื้อมาแต่บ้าน มาทางงูกระตองบ่
มัน600,000
หวายทุดๆเลย
แต่พ่อไปขายนะขายนิ้วอย่าง เลย
น้ำมันฮ้อนแห้งมันเอาลงแล้วควันมันก็ลาย นึ่งไว้ค่ะมันสุก
อบทานอบไหมเนาะ
นี่เขาเท่ามาเบิ่งนึ่งมีหึงบ่พอนึ่งนะ
อะไร
ก็เอามาช่างอาย
พอละใช่ไหม
น่าสุกมัน
นะ
อุ้ยหอมหอม
นี่นะ อีนะแม่ม่านนะเยอะโดด <laughs> เออยี่กันไปทำเรื่องโน่นยากนั่งยากเลยคนเดียว ปั้นกันน่าจีบ่สองคนเลย
แซ่บตัวนึ่งสุกนะแซ่บ
สองคนคือเขาดิ <laughs> ก็ของยี่ปีของเขา มาปั้นกันเขาอีกสองคน ซื้อก็เพ้อซื้อผู้เดียวเลยสองคน
ตัวมัน สุกแห้งแซ่บก็ตัวดิบ กินกับข้าวกินข้าวแห้งแซ่บ เขาทำมา
ลูกอะไรไปจับ ลูกเอาแต่ละท่านที่นั่น
อันนี้อันดำๆมันอันเขาจูดอันตัวเขาเอาไปแบบเขาจูดเอาไฟจูด
เด้อ
เอ๊ะเดี๋ยวแล้วก็ไงเอาเหรอ
ไงเป็นท่านมันออกมา แกะมันเสลาใช่นี่
โอ้หอนหอนหอน
โล150,000พอได้เขาขายอย่างนี้ได้
หอนบโลใช่ไหม
โลทั้งหั่งทั้งเบอร์
หอนหอนหอน
มันก่อนเข้าง่ายก่อน ง่ายก็ตอนนี้
น่ะ เป็นขาวๆเป็นเพศ
แกะไป
กินวะ
สมอตัวนี้นะ
เดี๋ยวไปเปิดก็ตัวนี้ทึกบอลทึกน้ำเนาะตัวนี้
คือนำ ป้า ปิดอะไรขาวๆนี่ออกก่อน
นี่มันเลย คืออันนี้นะ
โหปลาลูกปลาลอยมันเป็นนางแล้วเด้อ
มันจะเป็นแม่แก่
แม่ต่อ เนื้อไข่มันนะนี่
ตัวเหลือง แถวนี้ อันนี้นะโอ้ยถือตอดมันจะนอนทเว้นเลยได้ มันจะนอนโลดตอดนะนะ
แม่นอันแม่แตนนะแม่ตอนนั้นนอนเว้น แตนตอนแตนแตนต่อ
คนก็จะนอนจะทักเตือกมันเลยตอน กลางเว้นมันนอนกลางคืนมันไป แม่มันนะ
หนึ่ง สันสองสันสามสันสี่สันห้าสันหกสันเจ็ดสัน แปดสัน เก้าสิบ 11
เวียดสันบ่
11ชั้นมันเป็นแบบนี้
พอซื้อเนาะ
ช่วงหลายไม่ได้ค่อยเห็นมันเป็นห้างแบบนี้ช่วงหลายมีแต่ซื้ออันตัวขมุก
โอ้กำลังพอดีมีเห็น
ตอนเข้าแล้วมึง
ไปสั่งเป็นราคาหมดเลยนะ
วู้ วู้
ที่เหลือก็มาน้อยนี่ก็ เรื่องแม่ มา
มาทำไปเยอะนะ เฮ็ดแห้งหลายปีของแกนะ
ดึง
กินข้าวเอาข้าวมันกินนะ เจ้าก็เยอะท่านได้กินผู้เดียวเนาะ
เอา สีดำนี่มันเป็นเพื่ออันตัวสีดำนี่ใช่ไหม
ลูกอ่อนมัน
ลูกอ่อนแล้วก็กลายเป็นสีขาว
ตัวขาวนี่มันจะเป็นนางแล้ว
แล้วก็มันมีหูน้อยๆ
มันฟักตัวหึงแล้วเด้
มันก็เป็น แนวนี้ตัวมีตีนแนวนี้ แนวนี้ถือว่าสมบูรณ์ มีปีกพอ
เอาโหปลานะเกลือมา แซ่บเนาะ
เอาแหนบดึงออก ต้องใช้ความพยายามสูง โอ้ นี่คือมีอ้อตัวเป็นหน้าเลย เฮ้ยดึงมันก็คือมันแค่ ตัวเป็นหน้าขนาดนั้นเลย โอ้ตัวนี้อ้อ
มีอ้อมติด
อืม แม่นตัวดำมันไฟดับ
เอามีดน้อยๆแทงแทงแทง
เล็บยาวสุดค่ะ นี่ เป็นแบบนี้
แกะเอาแล้วไปสั่งมึง <coughs> มันจะได้เป็นกิโลนึง
เบิ่งเฮากินไปก็ครึ่งนึง โอ้โห เท่าไหร่กิโลนึง120,000หรือ150,000
150,000
150,000ยามนี้บ่ยามเขากินนะบ่ ยามมันเต็มบ่ยามนี้
เดินแหมนะมันก็ทอดเลยนะ ทอดเป็นแม้มาเลย
เดินแห้ง
ถ้าเดินเพ่งนะพอดี
กินได้คู่เดินมัน
มันจะพูดจูดแล้วจะจูดนั่นหลังต่อไงนะ
เขาต้องเบิ่งยามมันเนาะ
อ้าว
ยามเดินเพ่งแล้วเขาไปจูด
เออเดินเพ่งมันเต็ม
โอ้หมดแล้วบ่แล้วนะอันนี้เอาหมดละ
ยัง
ย่าง มึงดูปิด
ชิมเบิ้ง
ชิมไม่ได้นะชิมไม่ได้ได้ผู้หญิงเลย
นี่แม่
กินลองเบิ้งบ่แม่นชิม
อืม ผู้เฒ่ากินไม่ได้เฮาเมื่อจะกิน
นี่น้อยกินไม่ได้เหรอ
โหมัน โหมันปรุปลออยู่
สมัยมันกินไม่ได้
โอ้ นี่แม่มันสีเหลือง
กินไม่ได้ก็ลากกินก็เพื่อมีหุยนะเห็นเนาะ
เห็นแล้ว
มันมีเบอร์เด้
โอ้เดี๋ยวผมมาแกะนะ
มันบ่ได้เขาจะเพ่งนี้เด้จังน้อยจะกากแล้วเด้ มันหักไปนี่
ตัวนี้เคาะได้นะมันแข็งอยู่เลยตัวนั้นเรามันทึกน้ำ
ก็ยุ่งกัน น่ะมันมักแค่คน
<laughs> โอ้ย
มุมพอ
ข้ากับบีอ้อ
มีทิมบ่อยนะ
เป็นยังหมดก่อน
ยังไง แล้วกลืนมันเป็นแบบนั้น
หลายท่านนะ
1 2 3 4 5 6ยัง6
คือทับเทิมเดียวกันนะ ตัวนี้มันทอดลายแล้วตัวนี้ มันเป็นก้อนหมูได้ มันให้ก้อนหมูเราจะทอดแล้วมันแก่เนี่ย
ทอดหลายแล้วนะตัวนี้ออกตัวนี้มันออกเป็นนะ
เฮ้ยก้อนหมูเฮ้ยก้อนหมูมันทอด
โอ้ มันแข็งอันนี้นะอันเปื้อมันนี่นะแข็ง เจมันนี่นะเจมันแก่
ขึ้นมาเบิ้งในหางขึ้นเบิ้งเลยตีนนะ ไปเย็บที่ละไม้มีถือเกือบมา หาม ขึ้นพอเบิ้งดูตีนนะ เอาแล้วเดี๋ยวไปดื้อเกือบก็มีอยู่ ตัดตื้มบ่ตีนไหนแล้วไปห้องหมอบ่ ที่เราเย็บไม้น่ะ
หอมอ่ะ
ไม่ใช่ตะปูบ่
เนื้อเยอะไหม มันพลาด
ไม่ต้องเอาเกลือไป ทีละ ตัวนี้บอกเลยตัวนี้
ตัวนี้ กินไหม
แกะด้วยนะ
ล้างมือก่อนนะจับอาหารนะ
ทิ้ง
เสื้อเว้ยเอาที่เมนแล้วแต่ว่ามันมี คือ
ก็พอแทกซ้ำนี่บ่ หืม
เสื้อยาก่อนนะแทง ให้มันดีก่อน
พอจะแทงเดี๋ยวนี้นะ
บอสให้มันดีกันแทง
บ่น่าจะแทงเดี๋ยวนี้นะแทงซ้ำนะมันบาดมันกว้างบาดมันห้อมพอนะ
พ่อหมอนี่ก็วางอยู่
บ่มีคักมีสะใจพอ
ยาแล้วก็เตะเขา
เอาจะมันจะว่าอยู่มันไปไม่ได้เลยพุ่นไปเลยเนาะนะเนาะ น่ะมีดนี่แทงเขานี่ เอาบดคู่สมๆสองนิ้วนี่
เอาเลย
หืม เอาดิบ่ มีจะไปใช่แล้วบ่
นี่
เด็ดเด็ดค่ะ แกะไหม
อ๋อมือนะอ๋อ
เบิ้งสิแกะเออนี่
ซื้อไว้นะ
นี่แกะเอาก่อนอย่าแกะชาไหนแกะเนาะพี่
แกะขาวๆเลย
แต่ว่าใครจะดึงก็ดึงไว้เลย
เนาะ
มานี่
บ่นะแกะยาละเคาะประเดียวโลด
เลย
อืม
เลย
มาได้แล้ว
แกะขาวๆมันอ้อนี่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 
เนี่ยตกแล้ว
นี่
เก็บมา
ได้ปะ
บ่กินไม่ได้กิน
ดู
ว่าดิสิ
แกเริ่มใช้มือนั่นแกเริ่มใช้มือนะ
ไม่มีบ่เลย
ไม่มีเลย
ทุกคน แกะแบบลองแกะมาจนมืดเลย อันนี้ค่อยหักเอา เท่าลองเบิ่ง <gasps> กูทึน
เชื่อมาคิดทำไมบ่
เจ้าคิดอีบ่แม่
ชื่อแล้ว
ดำ แดง โอ้ยกินดำดำ
ก็ เนี่ยลืมซะละเฮ้ยยื้อซะค่อยในเฮ้ย พูดอยู่ทางพวก ตาม คิดชื่อมกตองโตนี่ ตามก็เบอร์เชื่อพร้อมนะ
ที่อยู่ห่างไกลหน้านี่จังหวัดบ้าน จังมันซื้อ ลุกมาเลยนะนี่
นั่งแล้วมันลุกยะเฮ้ย
มันก็เฮ้ยได้เฮ้ย
ว่ามันอยู่นี่เฮ้ยก็ไปถือมาพร้อมแล้วมาไม่เห็นล่ะ
ต้องหมู่ขับรถเมื่อมาเมื่อพระเจ้าเอาจอดอย่างนั้นเฮ้ยนะแล้วแม่
ผู้เจ้าลงสบายเนาะ หมู่อยู่ตะโกนรถมันลงยากผู้เจ้าอยู่หน้าหันเฮ้ย
ที่เขาขับรถโยมมันย่อยบ่ เมื่อมาเมื่อ
ผู้เจ้าเนาะก็ตัวน้อยพอดีเจอ
โม้ล่ะขับรถ
ก็เมื่อยคือเดียวหกอย่างหกไก่นั่งอยู่
โยก็ตัว
เอา
รถก็ได้
น้อยก็ลายเถอะมันก็เมื่อกันเลยน้อยก็ได้ว่า
หนังกะ
เป็นข้ามแม่กระเตะจนหน้าไว้หน้าวื้อ โคหน้ากับโคแก้มก็มีกุ้ม
โก้รู้จักเจ้าแล้วรับอยู่
มันก็สามแม่มันก็มี
มันนั่งโหลด
มันไม่ได้อยู่เคอคอย
ตัวดึงมา
บ่อะไร
อยู่เคอเอยมัน
มันนอนเองโหลดอยู่นอนเพื่อนอนตอนน้ามาแล้วนอนเถอะ
เอาผ้าพื้เชื้อรถแล้วก็แม่นนอนเลย
มันเพื่ออยู่คือมันนอน
แม่มันก็มีมันเอาตักแม่หมดเลย
เมียมันเยอะเก้ไปกับมัน มันไม่ได้เยอะคืออีเมีย
ดอกเพชรไปจักดอกหลายก็ได้
เดี๋ยวถือกะ
เพชรก็ยามันนะ
เอาปอนเห็นไปเยอะน้ำละเนี่ยไม่มันนะ ไม่ได้จะบอก
เห็นเกี่ยวมือมันมกนึง
คะแนนเขาเยอะนะคือเขาเยอะก็ยังว้าว
เยอะได้ไม่มันนะ
เขาลงตลาดเขาได้แต่ไหนตลาดก็ลงไป4 โมง 3 โมง
การตลาด
กันพวกเราไปใช่ก็ห้ามีท่านก็แนวแซ่บนะ
อย่าว่าแต่เนี่ยแซ่บแน่มีแซ่บกับพี่ท่าน
เอาซื้องูน้ำมันละ
ท่านแต่มาโทษแล้วแต่จะท่าน
ไม่ยากโอ้ไม่
มีอยู่ว่าโถสำนีกันเลย
หมดแล้วไม่เจอ
อยู่อีดิกะทิโถแซ่บ
เอาให้ลุงอะไรให้ลุงไม่เปิดไม่เอาเมย์มันก็ได้
เอาเงินเชื่อถือมันลงมัน
ก็แล้วเจ้า <laughs> จะไม่มีเงินแต่ไม่ได้รับปะนะ
จักเขาเอาอยู่เอาเงินมาแต่ที่เลย
ไม่สมออยู่แล้วไม่มีเงินลงมันขโมย
โต๊ะก่อนโต๊ะนึงไม่ได้ป่ะ
โอ้เขาเยอะเท่าก็แล้วเขาเยอะขายยกเปล่า
อ้าวยกก็ได้เหอะโอนเหอะอันนั้นเหอะคนมันซีเหอะ
ก็จะได้เงินไปทำอย่างอื่นแล้ว
ป้าไอ้ก็ไม่ไปไม่แม่นมันจัง เบิกก็ว่าเนาะ
หมดแล้ว
ที่เราคือโคสุดใจว่าเราเฮ็ดผู้เดียวแล้วเมื่อกันนะ เก่งทำเด้อเพื่อกัน เฮ็ดมันมีผู้เฮ็ดนำนะ
บางนักนึงได้บางหลายนึง ฮอดจะได้โลยเลย เงี้ย
บ่ มาบ่
นักอะ บางหลาย
150,000ได้โลนะ ยอดดอกมัน7กำ8กำนะ
ที่
7 กำจะได้
นักตัวเด็ก
จะต้องยาวไปสังบ้างเลย
บ่ กินรถเยอะเข้า
แล้วพี่ยังมกก็อ๋อก็แซ่บนะแกง
เฮ็ดได้หลายเมนู
แน่รถแน่
หล่นคือหล่นไข่อยู่
เอาให้มาชมมันละ
ชวนเปิ้ลหนึ่ง ธรรมดา วัยรุ่น
หมดแล้วบ้าวันนี้นะ
มาแล้วมาแล้ว
เจอหั่น
ล้าง
ล้าง
น้ำคุณเลยตัวมันเตะ
ผู้มันผู้เชื่อเอาตัวใบหั่งมันนะ นี่แหละเขาถ่ายนะ เพิ่นชี้แสนห้องพี่น้องมายามบ่มีมันอยู่พี่น้อง
อันนี้อ่ะ
อันมันหกนี่บ่
นี่แหละห้
มันนั่งโต้นี่
องนี่แหละ
ล้างแล้วก็ซ่ามาหน่อย
เพิ่นเท่าคือเดียวนะ
แล้วก็สลาวซื้อกระซ่ามาปรุงมานี่นะ
เพิ่นสองหลัง มาพี่น้องมายามไม่มันอยู่
เสิร์ฟไปเลยแน่ว่า
เออพักเด้
เดี๋ยวจะคือเนาะ
ล้างเอาน้ำนี่มาแม่
เจอเจอบ่เฮ้ย
เชื่ออะไร
ไปอ่ะ
จ้างมันเดียวก็พอแล้วเออ
คุณมันแตะมันนะ
มากก็ซ่ามัน คือเชื่อนี่บ่ เชื่อนี่บ่
แข่งรถมาขี่คุณ คือเชื่อนี่นะอันนี้อ่ะ อะไรเชื่อน้ำแก้วได้เลย
เอ้า
ว่าตัวกูนะเบิกอ่ะรองแม่เรากินนะ
ก็เบื่อ
น้ำแก้วแดงๆคือน้ำข้าวปุ้น
มาคิดชู
เยอะโทรศัพท์เฮ้วันนี้
นี่
ที่ได้เด้
บอกคุ้มเลยนะกับอันนี้60,000นะ
รับมือถือนั้นโลด
ไปเบนซิเลอร์
ว่าเห็นรถพุกเอามาเนาะ
หลุดพุกกระเบียเบิ่งอีเนาะ
ผมไม่หล่นเรื่องว่ามี
เดี๋ยวหน้าเร็วหลังก็นักเขาจะไปที่เลย
เชื่อว่าไว้หล่นใช่ไหม หล่น
เราอยู่หน้าชั่วโมงผู้
มา
คือเพชรลายเนาะ ที่ผมเห็นอยู่
อย่าไปเลยอีท่านได้เชงจูบซ้ำ
พี่เลยโนเกียนะ
โทรศัพท์เนาะ
ซื้อนะเพิ่มไหม
หมายว่า
บวอน
ผิดเนาะ
จังจะพอมั้งแก มาทำก็เลย ดาวเอาดาวเอา แล้วมีเงินเธอเขา
ด่าว่าไง
ดาวนั่นแหละ
เกิดมาสัตว์นี้มีแต่ดาว
ตัวเลอเฮนะ
มือถือเนาะอันนั้นเพชรนั่นแหละ
ฮะ
เพชรลายเลย
ว่าในภาษาว่าโนเกียไม่เฮีย
เขาเรียกหาคือมีเห็ด
เขาลุกเขาล่นเขาได้ไปเฉลยแล้วนั้นล่ะ
ก้มบาง สาวมันต้นลงมานะ
เบิ่งไอ้ผัวไม่เคยเห็นบ่เป็นต้นนะ
ลูกจกเขาบนมัน
ปูนหมู
นี่เฮาสิเอ็ด
อาสามผลมีนี่
หล่นเอ็ดแกงนำ
มาเลย
แกงนางโตซื้อหม้อน้อยๆ
มัน
ไผ่กะลูก
แป๊บนึง
สุกไวแน่นอน
น้ำตาก็
นี่ควันขึ้นพร้อม
ว่าเราเห็นเรา
แป๊บเดียว
ก็บอกมันอ่าน
เดี๋ยวรอเบิ่งตอนสุกทุกคน
โอ้ยโบเด็กล่ามาทุกคนมาตะเว้นเลย
เยอะนึงพร้อมนี่ไม่เอาเบอร์ตองเอาไปเดี๋ยวมาถ้าเบิ่งตอนกิน นี่ ไฟแห้งมันพุดไว้ แม่กำลังมุก เริ่มเท่ากับอันน้ำข้าวเบื่ออันที่ทุก ส่วนอันนี้เท่ากับเกลือแล้วข้าวปรุงแล้วทุกคน มันอยู่มืดๆทำละ ลองกินกับข้าวแซ่บ แม่มุกนึงสองมุกได้สองมุก
ได้อีอยู่ ซื้อมาให้เราได้ อีมกนึง
อืม